ฝนตกแรงมากเลย พายุเอ่อเฮอริเคน ตอนนี้กำลังจะไปถ่ายเห็นลูกชายบอกว่า มีรถคันหนึ่งติดอยู่ข้างถนน เออ
There we go.
ไปลูกชายเปียกไม่เปียก อืม สวัสดีค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูพายุเฮอริเคน Hilary
I go.
ว่าเกิดอะไรขึ้นมั่งวันนี้นะ คนอื่นเขาซื้อ เอ่ออาหารซื้ออะไรเตรียมไว้ บ้านเราไม่ได้ซื้อ มีปลา มีปลาสองตู้เย็นก็เลยคิดว่าโอเค แต่ว่าไม่ได้มีน้ำ กระจกมองไม่เห็น Oh my goodness look at that โอ้เห็นข้างหน้าแล้วตกใจ
I told you. I told you it's bad.
Oh my goodness ว้าว
Mm.
เห็นไหมคะข้างหน้า ข้างหน้า ตายแล้ว ก้อนหินลอยเหรอ อะไรลอยเนี่ย อะไรมันลอยมา อยู่ตรงนี้พอแล้ว พอแล้ว กลัว น่ากลัว น่ากลัว เปิดกระจกกัน
Uh, you look right there.
โอ้โห น่ากลัวมากเลยอ่ะ ฟังเสียงสิ แล้วดูรถคันนั้นสิลงไปลงไปลงไปในน้ำนี่ เนี่ยดูสิ มันจะขึ้นได้ไหม ออกจากรถก็ไม่ได้นะนั่นน่ะ สงสัยยังนั่งอยู่ในรถเลย ถ้าออกมาก็ต้องไหลตามน้ำเนาะ คือมันไม่ลึกหรอกแต่ว่ามันน่ากลัวไงก้อนหินทั้งนั้น แต่นี่มันกระถางอะไรมันลอยกระถางต้นไม้มันลอยอยู่ตรงไหนอ่ะ นะ แปลกจังเลยอ่ะ เดี๋ยวก่อน โอ้ยอย่าไปอย่าไปกลัวกลัวกลัว
ไม่ต้องออกไปข้างหน้านั่งนี่แหละ
เออโอเค รถสิ ตายแล้ว ครั้งแรกนะคะครั้งแรก ตอนนี้ฝนยังไม่หยุดตกนะยังมาอยู่เรื่อยๆ เสียงน้ำแรงมากเลย ว้าว น่ากลัวนะ ตรงนี้ในซอยบ้านป้า บ้านอยู่หลังตรงนู้น ลมแรงมากค่ะ ตอนนี้กี่โมงไม่แน่ใจ นี่ต้องปีน ต้องปีนออกมาจากรถอย่างนี้นะ ต้องปีนออกมาจากรถ ถ่าย เนี่ย คือตัวเองเนี่ย ต้องปีนออกมาจากรถอย่างนี้ แล้วถ่าย ไปรักของรถเขารถ เออ
เนี่ย
กี่สิบปีเนี่ยต้องเราไปนี่เออเดี๋ยวกลับไปดูฝั่งนู้น
เราไปดูฝั่งนู้น ขับไปดูฝั่งนู้นไหมไปดูดูน้ำขึ้นแล้วดูดิ
ใช่ น้ำขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ น้ำยังขึ้นมาเรื่อยๆ เดี๋ยวจะย้อนเข้าไปดูด้านในนู้นว่าเป็นยังไงบ้าง เพราะตรงนู้นมันก็มีทางถนนถนนลึกลงไป ถนนมันลึกลงไปเหมือนกันค่ะ โอเคค่ะ ไปทางด้านนู้น โอ้ my goodness
All right, here we have it. We are flooded. Don't be like that truck.
Yeah.
Oh yeah, lots,
มา
lots of water.
แม่ลูกช่วยทำวิดีโอ
Oh,
ดูตรงนี้สิ ไม่น่าเชื่อเลย ตายแล้ว ถ้าใครเดินไปนะ เสียใจด้วยนะ ลอยไปตามน้ำค่ะ บ้านเราจะเป็นไรไหมเนี่ย นี่ยังหลายอีกหลายชั่วโมงนะ
ไหน
ตอนนี้เรากี่โมงละ
สี่
สี่โมงจนมันถึงจนจนถึงสิบโมงกลางคืนใช่ไหมเห็นบอกไม่แน่ใจนะ
นี่ดูดิน้ำก็ขึ้นมาแป๊บเดียวเห็นไหม
เออ ขึ้นมาเรื่อยๆ อืม โอเค ไปดูฝั่งนู้น ไป ตอนนี้เราย้อนเข้ามาดูในซอยบ้านเราบ้างว่าเป็นยังไง ตามไปดู ตามไปดู หลายคนคิดว่าโอ้ยมีโฟร์วิวได้จะขับผ่านเสียใจค่ะ ผ่านไม่ได้ ผ่านไม่ได้ ตรงนี้แล้วเปล่าที่สมัยก่อนบอกว่ามีบ้านลอยลงมาเลย ลอยตามน้ำ
โอ้ซี
โอ้ my goodness ว้าว
ออกไม่ได้
อ๋อไม่ได้เหมือนกัน เออ แต่ว่าไม่แรงเหมือนทางนู้นนะอ๋อมิน่ายังเห็นรถบางคันมันวิ่งอยู่ได้
อือฮึ อือฮึ
ทางนู้นแรงกว่า
แรงเหมือนกันแหละ
เออ น่ากลัวเลยเราถ้าเกิดเราไม่ผ่านล่ะ ลงมาดูหน่อยนะ
ก็
ป้ายเปียกแล้ว โอ้ย เราเปียก ลมแรงมากเลย เปียกแล้วด้วยตอนนี้ ไปถนนอีกบ้านหนึ่ง อ๋อ โอ้ยตายละไปแล้วไปแล้วว้ายลงแล้วนะ ไปแล้วไปแล้วรถเราเปียกหมดละ กระถางนี่มันมาจากไหนเยอะแยะไปหมด
นี่ไง
อ๋อเป็นเนอร์เซอรี่เหรอ อยู่ตรงไหนวะ โอ้ย
ก็ได้ดูดิคือมันก็ขึ้นปุ๊บ
ใช่ขึ้นเร็วมากเลย
แป๊บเลยก็ขึ้นนะ
อืม น้ำขึ้นเร็วมาก อ๋อปิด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 แล้วตาม เปียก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  เออ
No fried chicken today.
โอ้ย
No fried chicken.
ชวนลูกชายออกไปซื้อ
No fried chicken.
ไปซื้อไก่ย่างที่คอสโก้ ไปไม่ได้แล้ว ถนนปิดสองทางเลย อืม เออ ที่บ้านเพื่อนแม่ใส่เข้าบ้านกันไม่ได้
รถทรัคมันวิ่งไปวิ่งกลับ
เออ มันกล้า งั้นเราไม่ต้องหรอก โอเค ถึงบ้านแล้วละ อู้จึงถึงบ้านแล้วละถึงบ้านแล้วละ ของเรายังเห็นแค่ตรงนี้นะ โอ้ยเปียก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  บ้านเรา
แม่ no fried
โอเค เดี๋ยวจะถ่ายมาให้ดูเรื่อยๆ
เปิดแอร์ร้อนแล้ว
เอา
เปิดแอร์
จริงเดเปิดแอร์เหรอ
แอร์ร้อนแล้ว
เฮ้ย
ใครๆก็เดินไปดูที่นั่นเป็นยังไงใช่ไหม
โอ้โห โอ้นี่มาใหม่อีกหนึ่งลูกยังไม่จบ
ย้อนกลับมา
โอ้ อ่า อืม ว้าว และนี่ก็เวลาปัจจุบันนี้ ใครไม่ถือ ใครไม่ถือกล้องส่องตอนนี้นะรู้สึกแปลกเลยนะเนี่ยบอกให้ ครั้งแรกที่เจอฝนแบบนี้ จะบอกว่าน่ากลัวก็น่ากลัวนะ แต่เราเป็นครั้งแรกที่เจอก็เลยตื่นเต้นกัน